แบบดูงวดที่แล้วความผิดพลาดของเรายังไง
ครับของงวดที่แล้วเนาะ
แล้วเราก็ไปอาจารย์แม่ใช่ไหม
ครับ
แปลไปแล้ว ก็มาครบอยู่
มาครบเลยเนาะ
นี่เพียงแต่ว่า6มันเป็น9
6เป็น9
5 1ก็โอเคนะ
5 1มาครบทั้งบนทั้งล่างนะลุงเนาะ
ในเลขฝันก็โอเคเราพลาดตรงที่
ครับ 6เป็น9
6 6เป็น9เราพลาดตรงนี้
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่อง100ทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมันนี่แอดมาที่ปั๊มปตท.ลันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ถนนสาย226สุรินทร์ศรีสะเกษเพื่อจะมาตามตัวเลขจากลุงป๋อง แปลปกสลากแม่นๆเข้าทุกงวดนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ 11 มกราคม 2568 หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับในการเฮ็ดงานต่อไปมาฮอดมาถึงปั๊มน้ำมันปตท.กะลั่นแล้วก็ไปพบไปพบกับลุงป๋อง แปลปกสลากแม่นๆเข้าทุกงวดได้เลย สวัสดีครับลุงป๋อง
จ้ะ
วันนี้ผม100ทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคทั้งแฟนเพจและ YouTube มาติดตามเลขแปลปกสลาก กับลุงป๋องเนาะลุงป๋องแปลยังเนาะ
แปลแล้วละแต่ว่ายังไม่ได้เขียนตัวเลขอะไร
ครับ
เขียนตัวเลขอยู่ปกแปลอาจารย์แม่แปลอยู่แล้ว ก่อนหนึ่งก็พูดว่า งวดนี้ก็ถือว่ายากหน่อย
ครับ
เพราะว่าเขาให้ตัวเลขมาเราหนีออกหนีไม่ออก แค่ไม่ได้แปลเลย
ครับ
พอปกฉลากเขาเขียนให้มาแล้วว่า นะครับสวัสดีปีใหม่
ครับ สวัสดีปีใหม่เขาเขียนมาเป็นตัวเลขเนาะลุง
วันที่ 1
วันนี้เนาะ วันที่1
มกราคม 2568
ครับ
เขาให้มาแล้ว5ตัว
ให้มาแล้ว5ตัว
อันนี้เราก็ว่ามองไปมองมาก็ อาจจะเป็น6ตัวแล้วเพราะว่า วันที่1ก็เท่ากับ01
ครับ
เท่ากับเขาให้0กับ1 2568ก็อยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
แต่คือเขาให้ตัวเลขมาเพียงแต่เราจะจัดวางยังไง ใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้มันปัญหามันคือตรงนี้ทีนี้เราแปลไปแล้ว แต่รูปเด่นเขาคือจะเป็น งู2ตัวปีมะเสง ก็เป็นเลข6อ่ะ
ครับ
ถ้าไม่มา6ก็9มีแค่นั้น
ก็6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะลุงเนาะ
ทีนี้พองวดที่แล้วเราก็พลาดอยู่
ครับ
แล้วก็จะมีลูกโป่งลูกโป่งก็เป็นเลข8อยู่แล้ว ถ้าดูเราแปลแทบไม่ได้แปลแล้วแต่เพียงเราเขียนเป็นอาจารย์แม่เฉยๆ
ครับ
ผมก็เขียนแล้วล่ะ
เขียนมาแล้วเนาะ
อาจารย์แม่เขียนแล้วนี่
อืม
ตอนนี้นะเขาเขียนให้มาหมดแล้ว2568
ครับ
มีปัญหาเลข6กับเลข9
ครับ มี
ทีนี้ วันที่1 มกราคือเขาให้ตัวเลขมาแล้ว เพียงเราก็พยายามจับ center ว่า งูเขาเด่นเราก็เลยต้องเอาเลข6ไว้กลาง
อืม
นะ
หกก็เอาตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะลุงเนาะ
6กับ9มันตัวเดียวกัน ทีนี้ เราถามว่าโอเคเป็นยังไงก็มันต้องตามนี้
ครับ
ถ้าหวยเข้าก็แสดงว่ากองฉลากเขาให้ถูก
ครับ
ไม่เกี่ยวกับผมเพราะว่าเขาเขียนมาให้มาแล้ว
อืม
แต่แบบดูว่าแต่แล้วความผิดพลาดของเรายังไง
ครับของงวดที่แล้วเนาะ
แต่แล้วเราก็แปลอาจารย์แม่ใช่ไหม
ครับ
แปลไปแล้ว ก็มาครบอยู่
มาครบเลยเนาะ
นี่เพียงแต่ว่า6มันเป็น9
หกเป็นเก้า
51ก็โอเคนะ
51มาครบทั้งบนทั้งล่างนะลุงเนาะ
ในเลขฝันก็โอเคเราพลาดตรงที่
ครับ หกเป็นเก้า
6 6เป็น9เราพลาดตรงนี้
อืม
มันก็อยู่ประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้เนาะ
ก็ถือว่าโอเคนะ
เลข ครับเลขฝันงวดที่แล้วลุงก็ได้ หก
620
620หกเป็นเก้ามันก็พลาดตรงนี้เนาะหกเป็นเก้า
ถ้าคนบางคนเขาก็กลับเขาก็ได้อะ
ครับ
FC อยู่นอร์เวย์เขาก็ถูกอะได้เป็นแสน
อืม
200,000มั้ง
เพราะ
<laughs> ชอบเลข9อยู่จ้ะยังชอบ9
เพราะเราก็พูดในคลิปในอะไรทุกครั้งเนาะลุงเนาะว่าหกเป็นเก้าอยู่แล้ว
6 เป็น9ก็ทุกครั้งละแล้วก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
ครับ ถ้าชอบหกชอบเก้าเราก็พยายามกลับ
ก็ถูกหลายคน3 ตัวเขาถูก3ตัวเลย
ตัว อืม ก็สามตัวเท่ากับสามตัวแตกแล้ว
3ตัวตรงเลย เอาหมุน6ประตูอะไรแบบนี้
ครับ
จะได้เงินแสนนะ อยู่นอร์เวย์นะหลายคนอยู่ที่ถูก3ตัว
อืม อืม
คนก็ได้10 กีบ20 กีบไปแบบนี้แล้วแต่ทุน
ครับ อืม
ก็งวดนี้ก็ ยังไม่ได้เขียนเพราะฝันก็ไม่ฝันฝันก็ฝันเกี่ยวแต่เลข9
ฝันก็ฝันเกี่ยวแต่เลขเก้า
ฝันที่ฝันก็มีส่วนช่วยอยู่
ฝันก็มีตัวช่วยมาจับใส่เลขอาจารย์แม่เกิดวันตรงกันเนาะเนาะ
เสร็จแล้วก็โอเคนะฝันรู้สึกว่าจะเข้าหมด
อืม
วันนี้ก็ฝันเนี่ยแนวโน้มว่าเป็นเลข9อ่ะ
อืมเพราะถ้าฝันเข้ามันจะเข้าติดกันเลยนะลุง มีโอกาสเข้ามาเข้าตามตามตามกันมาอีก
แต่บางทีน่าจะเป็นเลขตัวเก่าอีกอ่ะ
ครับ
น่าจะเป็นเลขตัวเก่า ก็ฝันเดี๋ยว โอ้ฝันว่าใส่กางเกง
อ๋อ
ใส่กางเกงน้องมาฉุนให้เลยผมว่ามันเลขตัวเก่าหรือเปล่า เมื่อกี้ออก209วันนี้มาออก920หรือ2902หรือเปล่าไปนี้นะเลขตัวเก่าไม่กระดิกอ่ะ
อาจจะสลับตำแหน่งเนาะลุงเนาะสลับตำแหน่ง
เลยมันแปลหนีไม่ออก
อ่า
แล้วอะไรอีกเนาะ ฝันไปเห็นคนตาแปะคนจีนหัวกระเมียแกแล้วผมก็ไปเก็บ เก็บมะขามสุกมากิน
ครับ
ถ้าเก็บมะขามสุกนี่ ตามที่ผมเคยฝันนะ มันก็จะมี9กับ0กับ1อะไรอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ แต่คนตายสองคนนะ
ครับ
ก็ยังพัวพันเลขเก่าอยู่
ความฝันยังพัวพันเลขเก่าอยู่เนาะลุงเนาะ
แล้วก็เขาฝันว่า อีกคืนเขาฝันว่าวันโกนหรือว่าฝันว่า เห็นวัยรุ่นสองคนเขาจะทำร้ายผมอ่ะ ผมเลยเคยชวนเขากินฝรั่ง มากินฝรั่งก็มี9กับ0อีกอ่ะ
ฝัน3 วันติด 3 ครั้งติดฝัน
สามคืนอ่ะรู้สึก
ย้ำตัวเก่าเนี่ย
พัวพันแต่เลขตัวเก่าน่าจะมา อย่างน้อยมาตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
แต่ผมเดาว่า9จะมาอยู่ แต่ฝรั่งมันลูกกลมๆนะ
ครับ
จะเป็น0 9กับ0มาที่จะ9กับ0มาพลิกกลับมาก็รูดหลักหน่วยหรือเปล่า เปลี่ยนตัวใหม่หรือเปล่า
ครับ
900 902 903 ไปถึง 909 หรือเปล่า
ครับ
ยังเป็นปัญหาอยู่
ครับ
ว่ามีโอกาสที่ว่าเลขเก่าจะมา
ครับ
ถ้ามาโอถ้ามาตัวเก่าทั้งสามตัวมีเฮเลย
ครับ มันก็เข้ากับความฝัน
ฮาตึมเลยล่ะเพราะว่า
ครับ
แต่เมื่อกี้ออก209วันนี้มาออก902คือจบ
จับครับ
จบจบเลขตัวเดียวกันนะ
เลขตัวเดียวกัน
เออเลขไม่หนี
แต่เก้าเก้าเขามีโอกาสเป็นหกได้เนอะลุงเนาะ
เอออาจจะเริ่มมาออกเลขฝันผมอีกแล้ว
เออ
เมื่อที่แล้วเราฝันแต่ทีนี้มันยังไม่ออก ถ้าฝันไปนี้เขาให้ตาม3 งวดเนาะ
ครับ
ได้เป็นตัวเลขไปนี้ให้ตาม3 งวดแล้วเลิกตาม
ครับ
เมื่อกี้ออก209วันนี้อาจจะออก620ก็ได้
ครับ
เลขตัวเดิมอ่ะ
เลขตัวเดิมนะลุงเนาะ
เออก็อยู่ประมาณนี้นะ
ครับนะ
ก็อาจารย์แม่เราหนีไม่ออกอ่ะ คือเขาแปลให้แล้ว
ครับ
ถ้าถูกก็แสดงว่า กองฉลากเขาให้ถูก
ครับ
ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
2568
2568
01คือวันที่1
ครับ
ก็ให้มาแล้วก็อยู่ประมาณนี้
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะลุงเนาะ
เออ
ครับ
ก็ลองจับดูเนาะ
ลองจับดูครับ
เดี๋ยวถ้าฝันยังไงเดี๋ยวก็ว่าอีกรอบ
เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่งเนาะ
เออ
สำหรับคลิปนี้
อีกหลายคืนอยู่
ครับสำหรับคลิปนี้แอดร้อยครับนำโชคก็ขอขอบคุณลุงป๋องที่มาให้แนวทาง
เออ อ่าก็อยู่ประมาณนี้
การแปลปกสลากในครั้งนี้เนาะขอบคุณครับลุงสวัสดีครับ
จ้า จ้า